สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของบันทึกไว้ไม่ลืม Channel นะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐนันท์ ศิริเจริญนะครับวันนี้อยากจะนำเสนอเรื่องราวที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนคนไทย ที่เราจะมีส่วนร่วมในการเมืองเรารู้ข้อดีข้อเสียไปแล้วเรารู้พื้นฐานต่างๆไปแล้วนะครับเราก็เข้ามาเจาะลึกในเรื่องของพรรคการเมืองกัน เพราะว่าพรรคการเมืองก็จะเกี่ยวข้องกับ การปกครอง ในฝ่ายบริหารนะ ดูแล สุขทุกข์ให้กับประชาชนอย่างเรา ดังนั้นเราก็อยากจะเลือกพรรคการเมืองที่ เราดูแล้วว่าเราชอบใจนโยบายของเขา เราชอบใจในสมาชิกพรรคของเขาหัวหน้าพรรคเขา ส่วนคุณผู้ชมจะชอบใครรักใคร เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบก็แล้วแต่ครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นยังไงพรรคการเมืองคืออะไรเป็นยังไงครับต้องขอบคุณสำหรับ คุณเข็มทองต้นสกุลรุ่งเรืองนะครับอาจารย์เข็มทอง ก็ได้ให้แนวทางเรื่องราวของพรรคการเมืองกับเราไว้ผมนำเสนอต่อพร้อมด้วย ข้อคิดและประสบการณ์ต่างๆเพิ่มเติมนะครับต้องขอบคุณสถาบันพระปกเกล้าด้วยนะสำหรับ การเป็นต้นน้ำในการที่จะเผยแพร่กระจายข้อมูลข่าวสาร ถึงระบอบประชาธิปไตยให้คนไทยได้รู้จักกันมากขึ้นและเข้าใจแล้วจะได้เลือกคนดีเข้าไปเป็นตัวแทน ประชาชนอย่างเราๆในการบริหารบ้านเมือง ให้เป็นไปด้วยดีนะครับ เรื่องราวของสิทธิในการแสดงความคิดเห็นนะฮะเป็นสิทธิตามธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะครับในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้นนะครับรัฐ ต้องรับรองแล้วก็คุ้มครองสิทธิในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งสิทธิในการแสดงความคิดเห็นนั้นนะครับต่อมาก็ได้ขยายตัวออกไปเป็นสิทธิในการรวมตัวกันเพื่อแสดงความคิดเห็น เพราะสิทธิในการแสดงความคิดเห็นนั้นนะครับย่อมไร้ประโยชน์หากประชาชนที่มีความเห็นดังกล่าว ไม่สามารถเข้ามารวมตัวเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งก็คือการจัดตั้ง และเข้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนั่นเองนะครับพรรคการเมืองจึงเป็น องค์กรทางการเมืองครับ เป็นองค์กรทางการเมืองประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญต่อระบอบประชาธิปไตยสมัยใหม่ เป็นอย่างยิ่งอย่างเราท่านๆนะครับประชาชนทั้งหลายที่ อยากจะ ได้ให้ความคิดของตัวเองนะครับ ถูกนำไป ใช้ จะไปแปรรูปความคิดเห็นให้เป็นกฎหมายก็ได้ ถ้าเป็นความคิดที่ดีผ่านประสบการณ์ จริงมาแล้วก็ มันมองแล้วพิจารณาแล้วยังไงมันก็ดีแน่นอนถ้าเกิดนำความคิดเห็นนั้นมาใช้นะฮะ ผมก็ว่าเป็นสิ่งที่โอเคเลยแต่เราจะพูด เราจะแสดงความคิดเห็นแล้วมันมีน้ำหนักมีประโยชน์ มันก็ต้องไปพูดในสถานที่ที่ เรามี อำนาจหน้าที่มีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็สามารถจะถูกนำไปใช้ประโยชน์จริงได้ ก็เป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็โอเคนะครับ ความหมายของพรรคการเมืองคืออะไรครับนะความหมายของพรรคการเมืองเนี่ย เขาบอกว่าใหญ่ๆแล้วเนี่ยจะมีความหมายลักษณะร่วมกันอยู่3ประการ1คือเป็นกลุ่มบุคคลที่มีการจัดตั้งองค์กรร่วมกัน2คือมีอุดมการณ์ทางการเมืองร่วมกันนั่นก็คือสมาชิกส่วนใหญ่ มีความเห็นในทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมในแนวทางกว้างๆคล้ายๆกัน และ3นะครับมีวัตถุประสงค์ให้ได้มาซึ่งอำนาจมหาชน และใช้อำนาจนั้นดำเนินการหรือบริหารประเทศให้บรรลุวัตถุประสงค์ข้างต้นนะครับ ลักษณะประการนี้สำคัญอย่างยิ่งนะเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยในสังคมก็อาจจะมีการรวมตัวกันของบุคคลที่มีความคิดเห็นคล้ายกันเข้าด้วยกัน หากแต่ถ้ากลุ่มดังกล่าวไม่ประสงค์จะเข้ามาบริหารประเทศแล้วย่อมไม่ใช่พรรคการเมืองครับ นะอาจจะเป็นสหภาพแรงงานสมาคมหรือมูลนิธิเท่านั้น โดยสรุปก็คือความหมายของพรรคการเมืองก็คือกลุ่มบุคคล ที่มีการจัดตั้งองค์กรร่วมกัน โดยมีอุดมการณ์ทางการเมืองเหมือนกัน โดยกลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีวัตถุประสงค์จะยึดกุมอำนาจรัฐ หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือ เข้ามาเป็นรัฐบาล เพื่อดำเนินการตามอุดมการณ์ของตนให้สำเร็จผล อันนี้ก็ชัดเจนแม่นตรงชัดเจนเลยนะครับ ใครๆก็อยากจะมี อำนาจรัฐ ถ้าตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาแล้วนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดำรงไว้ ซึ่งระบอบประชาธิปไตยที่เป็นไปตามกฎกติกามารยาทที่ถูกต้องตามกฎหมายที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะฮะ หน้าที่ของพรรคการเมืองมีอะไรบ้างครับ หน้าที่ของพรรคการเมืองจะมีอยู่หลายประการทีเดียวนะครับแต่แยกเป็นหน้าที่หลักของพรรคการเมืองออกเป็น2ประการใหญ่ๆครับ หน้าที่อื่นๆนั้นนะของพรรคการเมืองก็เป็นเพียงแต่แยกย่อยออกจากหน้าที่หลักทั้ง2ประการนี้เท่านั้นนะครับ หน้าที่ของพรรคการเมืองจริงๆก็คือที่เป็นหลักๆนะครับ1พรรคการเมืองเป็นตัวกลางเชื่อมความต้องการและบทบาทของประชาชนกับรัฐบาลครับ นะลำพังประชาชนแต่ละคนนั้นย่อมไม่มี อิทธิพล ต่อรัฐบาลนะถ้าจำนวนน้อยเนาะนะหากแต่ประชาชนที่มีความเห็นตรงกันแล้วมารวมตัวกันเข้า ทำความคิดเห็นของตนให้เป็นปึกแผ่น เป็นนโยบายของพรรคการเมืองเพื่อที่จะเสนอต่อประชาชนคนอื่นๆ แล้วก็พิจารณาเลือกตั้งพรรคของตน ความต้องการของประชาชนจึงจะมีน้ำหนักมากขึ้นครับ พรรคการเมืองจะเป็นผู้รวบรวมคัดเลือกและก็ส่งผล ส่งผ่านนะในประเด็นเกี่ยวกับผลประโยชน์ของประชาชนและกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆที่เป็นฐานเสียงของตนเข้าสู่การพิจารณาของรัฐครับ และผลักดันให้รัฐบาลนั้นนำความต้องการดังกล่าวไปปฏิบัติ ทำให้รัฐบาลมีโอกาสได้สื่อสารกับประชาชนผ่านตัวกลาง นอกจากนี้แล้วนะครับในแง่ ของพรรคการเมืองที่เป็นตัวกลางเชื่อมบทบาทของประชาชนกับรัฐบาลนะครับพรรคการเมืองยังเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเมือง โดยคัดเลือกผู้มีความสามารถ มาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเพื่อชิงชัยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐบาลแทนประชาชนส่วนใหญ่ โดยในหน้าที่นี้นะครับพรรคการเมืองต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ด้านการเมืองการปกครองด้วย เหมือนที่ผมได้นำมาเล่า อธิบายเพิ่มเติมเสริมยกตัวอย่างประกอบก็เพื่อให้ ประชาชนนะครับที่สนใจหรือยังไม่สนใจก็แล้วแต่วันหนึ่งมาดูบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel ของเรา ถ้าสนใจก็จะได้ติดตามเพราะว่าเรามีหลาย EP เนาะ เป็นตอนๆ แบ่งแต่ละเนื้อหาเพื่อให้มาทบทวนได้แล้วได้เข้าใจ จะได้ ช่วยกันพัฒนาประเทศพัฒนาสังคมไทยพัฒนาให้ระบอบประชาธิปไตยเหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์แต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละทัศนคติพฤติกรรมของประชาชนคนไทยและโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ โอเค นะและหน้าที่ประการที่2ที่เป็นหน้าที่หลักของพรรคการเมืองนะครับพรรคการเมืองเป็นผู้ใช้อำนาจทางการเมือง หากพรรคการเมืองสามารถชนะการเลือกตั้งได้เสียงข้างมากในรัฐสภานะครับแล้วก็จัดตั้งรัฐบาล พรรคการเมืองก็ย่อมเป็นผู้กำหนดกฎหมายตามความประสงค์ของประชาชนกำหนดกฎหมายนะครับแต่ต้องตามความประสงค์ของประชาชน ไม่ใช่ตามความประสงค์ของตัวเอง อย่างเดียวนะฮะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พรรคการเมืองต้องทำนะถ้าเป็นพรรคการเมืองที่ดีและน่ารักเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ นอกจากนั้นพรรคการเมืองเมื่อตั้งรัฐบาลได้แล้ว ก็นำกฎหมายนั้นเนี่ยไปบังคับใช้ นะ พรรคการเมืองกลายเป็นผู้นำความต้องการของประชาชนมาปฏิบัติให้เกิดผลด้วยตัวเอง นอกจากนี้การใช้อำนาจพรรคการเมืองยังหมายรวมถึงการที่พรรคการเมืองเนี่ยเป็นฝ่ายค้านที่คอยตรวจสอบควบคุมการใช้อำนาจของฝ่ายรัฐบาลด้วยนะโดยตั้งกระทู้ถามพิจารณากลั่นกรองร่างพระราชบัญญัติกลั่นกรอง ร่างพระราชบัญญัติรวมทั้งการเสนอยติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล คือพรรคการเมืองไม่ได้เป็นพรรคการเมืองทุกพรรคนะฮะ เพราะประเทศไทยเราก็ยังไม่มีรัฐบาลแห่งชาติอย่างนี้นะฮะ แต่เราเป็นพรรคการเมืองที่มีทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านคอยค้านอำนาจกัน จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ ไม่ใช่เฮลาโลกันไปอยู่ฝ่ายเดียวกันหมดไม่มีใครค้านเลย ไม่งั้นเดี๋ยวก็ใช้อำนาจกันแบบว่า อย่างบางทีอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ คุณค่าของพรรคการเมืองต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นยังไงครับ แม้แต่ในการปกครองระบอบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับก็ยังสามารถ มีพรรคการเมืองได้ อาทิพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเงี้ยในประเทศที่มีการปกครองระบอบสังคมนิยมก็คงจะรู้นะฮะว่าประเทศไหน แต่พรรคการเมืองเหล่านั้นไม่สามารถทำหน้าที่พรรคการเมืองได้ครับเพราะไม่ได้เป็นตัวกลางเสนอความต้องการของประชาชนให้แก่รัฐบาล ตลอดจนไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนที่สนใจเข้ามามีส่วนร่วมในการเมืองแต่อย่างใดครับ ในส่วนการใช้อำนาจรัฐพรรคการเมืองเหล่านั้นไม่ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐให้แก่ประชาชนนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่าจะเห็นได้นะครับว่าพรรคการเมืองจะปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ดีนะ ก็แต่ มีนโยบายที่ดีถูกต้องนะฮะใช้อำนาจในทางที่ถูกที่ควรนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือ มันต้องมีพรรคการเมืองหลายๆพรรคแล้วมาแข่งขันกัน มันก็จะเกิดบรรยากาศประชาธิปไตยถ้ามีแบบพรรคที่บอกว่า เป็นพรรคที่ในระบบสังคมนิยมเนี่ย ก็จะไม่เกิดบรรยากาศอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นหลายการเมืองแข่งขันกัน บรรยากาศประชาธิปไตยก็เกิดขึ้น อันนี้มันรับรองความเสมอภาคสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลสิทธิในการชุมนุมสิทธิในการแสดงความคิดเห็นนะครับ แต่เดิมนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยทางตรงพรรคการเมืองไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะครับแต่เมื่อสังคมสลับซับซ้อนยิ่งขึ้นประชาธิปไตยทางตรงย่อมใช้ไม่ได้ผลครับ เนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากจึงเกิดเป็นประชาธิปไตยแบบตัวแทนขึ้นซึ่งเรื่องนี้เราเคยพูดกันแล้วนะฮะ ถึงระบบประชาธิปไตยแบบเป็นตัวแทนทางตรงอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นประชาธิปไตยแบบตัวแทนเนี่ย ความจำเป็นมันต้องมีที่ต้องเกิดพรรคการเมืองขึ้นมาปรากฏเด่นชัดขึ้นนะเพราะผู้แทนเนี่ย โดยเฉพาะผู้แทนอิสระนั้นนะครับมีความคิดเห็นต่างๆได้หลากหลายกันออกไป การรวมตัวกันพรรคการเมืองยอมทิ้งความเห็นเล็กๆน้อยๆที่ไม่ตรงกัน เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันที่สำคัญกว่าจะช่วยลดความซับซ้อนสับสนในการเลือกผู้แทนของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้มีตัวเลือกที่น้อยลงและก็ชัดเจนมากขึ้นครับ อันนี้ก็เข้าใจได้เนาะไอ้ที่มีความเห็นคล้ายๆกันอุดมการณ์คล้ายๆกันก็มารวมตัวกันแล้วก็ตั้งพรรคการเมืองไปเลยประชาชนก็ได้เลือกพรรคนั้นไปเลยนะฮะ เสียงจะได้ไม่แตก เสียงก็จะได้มาเป็นกอบเป็นกำนะฮะ สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเป็นพรรคเสียงข้างมากนะครับ ดังนั้นนะครับการจัดตั้งขึ้นเป็นพรรคการเมืองก็จะทำให้การเรียกร้องของประชาชนดำรงอยู่ต่อไปโดยไม่ขึ้นอยู่กับปัจเจกของแต่ละคนนะครับ เพราะแม้ว่าผู้ตั้งพรรคการเมืองจะตายไปพรรคการเมืองก็ไม่สิ้นสุดลงไปด้วยนะครับ หากแต่ว่าสามารถจะถูกรับช่วงต่อไปโดยสมาชิกพรรคคนอื่นๆเราก็เห็นอยู่ ในปัจจุบันนี้นะจากรุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูกอีกหน่อยก็จะเป็นรุ่นลูกไปสู่รุ่นหลานรุ่นเหลนนะครับ ในด้านการใช้อำนาจ นิติบัญญัตินะพรรคการเมืองจะช่วยพิจารณากลั่นกรองความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยถี่ถ้วนภายในพรรคการเมืองก่อนนะครับ แล้วก็ไปเสนอต่อสภาทำให้การทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติรวดเร็วทันเหตุการณ์และก็รอบคอบมากยิ่งขึ้นครับ พรรคการเมืองทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้น หากรัฐบาลจะดำเนินการนโยบายทางใดก็สามารถรู้ได้ว่ามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ยังสนับสนุนตนอยู่เท่าใด เพราะผู้แทนเหล่านั้นสังกัดในพรรคร่วมรัฐบาลเดียวกัน หากผู้แทนคนใดจะกระทำตนออกนอกลู่นอกทางก็จะมีวินัยพรรคการเมืองที่ตนสังกัดอยู่คอยควบคุมอยู่อีกชั้นหนึ่งครับ ปัจจุบันนี้หน้าที่ต่างๆที่พรรคการเมืองเคยมีอาจถูกแทนที่ด้วยสถาบันอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อ บันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel ก็ถือว่าเป็นสื่อ ส่วนหนึ่งนะครับ หรือองค์การภาคประชาชนครับเข้ามาตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐแทนพรรคการเมือง ในบางคราวนะครับอาจจะทำได้ดีกว่าพรรคการเมืองด้วยซ้ำไป นะหรือการที่ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองได้โดยตรงนะครับอาทิการเข้าชื่อเสนอกฎหมายหรือว่าถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับทำให้พรรคการเมืองไม่ได้มีบทบาทเท่าเดิมเช่นที่เคยมีมา แต่โดยสภาพสังคมปัจจุบันนี้นะครับพรรคการเมืองยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งหากประชาชนต้องการ ธำรงประชาธิปไตยไว้ครับซึ่งผมก็เห็นด้วยว่า เป็นเรื่องจริงทีเดียวนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย บทลงโทษนะฮะในเรื่องราวของการที่พรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับ ก็ จะถูกบทลงโทษ ที่รุนแรง นะตัวสมาชิกเองก็มีบทลงโทษที่รุนแรงด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นจำนวนกี่ปีก็แล้วแต่การยุบพรรคการเมืองก็เกิดขึ้นมาแล้ว ดังนั้น เราก็เชื่อมั่นนะครับว่า นักการเมืองทั้งหลายในรุ่นใหม่ๆนี้นะครับ จะมีคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณของการเป็นนักการเมืองที่ดีให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้น หวังว่าคงจะได้รับ ข้อมูลความรู้แล้วก็ สามารถจะจินตนาการได้นะครับว่าตัวเองจะเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างไรผ่านทางพรรคการเมืองหรือเปล่าก็ได้เลยนะไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นสิทธิของทุกคนอยู่แล้วถ้ามีคุณสมบัติตรงตามที่แต่ละพรรคการเมืองเขากำหนดไว้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐนันท์ ศิริเจริญนะครับพบกันครั้งหน้ากับเรื่องราวดีๆกับระบอบประชาธิปไตยของสังคมไทยของพวกเราทุกคนขอบคุณมากสวัสดีครับ